สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ เป็นรถปิกอัพตอนเดียวนะครับ Isuzu D-Max ปี 2014 นะครับ เครื่อง 2.5 ตัวนี้เป็นรถไว้ทำมาหากินนะครับ เหมาะกับยุคสมัยช่วงนี้นะครับ ราคาไม่แพง แล้วก็รถยังปีใหม่อยู่นะครับ สภาพสวยๆ ตอนนี้ก็มีอยู่หลายคันนะครับ แต่ว่าจะปล่อยออก 3 คันก่อนนะครับ เพราะว่าไปจองรถใหม่ไว้แล้วนะครับ ก็เลยว่าจะปล่อยออกสัก 3 คัน ตัวนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมาชมกันนะครับ แต่ละคันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นรถไว้ทำงานเกี่ยวกับพวกทำประตูอัตโนมัตินะครับ ก็เลยใช้งานทุกวันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ไปทำความสะอาดนะครับ ก็อาจจะดูสกปรกนิดหน่อยนี่นะครับ คันนี้นะครับ คันแรกอะตัว 1500 นะครับ ข้างหน้านี้ก็ยังสวยๆอยู่เลยนะครับ สภาพยังใหม่ๆ ข้างหน้านี้ไม่มีชนเลยนะครับ รถใช้งานก็มีเฉี่ยวมีชนบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ชนหนักๆนี่ไม่มีนะครับ ก็มีบุบที่เห็นๆกันเนี่ยครับ เล็กๆน้อยๆ คันนี้ข้างหน้าก็สวยๆเลยนะครับ สวยๆทั้งสองคันนะครับ ถือว่ารถโอเคนะครับ แอร์ก็เย็นนะครับ เครื่องช่วงล่างพร้อมสมบูรณ์นะครับ พร้อมใช้งานนี่ครับ ตะขงตะเข็บออกมาสวยเรียบร้อยนะครับ เป็นรถที่คุ้มครับ คุ้มที่จะมีไว้เป็นเจ้าของนะครับ ในด้านการประหยัดพลังงานนะครับ ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ เครื่องตัวนี้จะเป็น All New D-Max เนี่ยถือว่าประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับเรามาดูกันข้างๆรถบ้างนะครับ ก็ยังสวยงามครับ พวกสติกเกอร์พวกนี้ก็สามารถที่จะลอกออกได้นะครับ เพราะว่าเราติดสติกเกอร์ตั้งแต่ตอนเป็นป้ายแดงนะครับ ลอกออกมาสีสันก็ยังสวยงามนะครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝนมีสติกเกอร์ครอบคลุมไว้อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปก็เอาไปล้างทำความสะอาดลอกสติกเกอร์ออกนะครับ ออกมานี่แจ่มเลยนะครับ มีแม็กไลนง liner นะครับ ยางก็ยังใหม่ๆอยู่ครับ ยังสามารถใช้งานได้อีกนานนะครับ อีกหลายปีนะครับ มาดูภายในกันบ้างครับ นี่ครับภายใน ยังแจ่มๆอยู่นะครับ อาจจะมีการ สกปรกไปบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ พวกขวดน้ำขวดน้ำก็อย่าไปสือถานะครับ ถือว่าทุกอย่างยังโอเคอยู่นะครับ เบาะหนังเหนืองนี้ไม่มีขาดนะครับ หลังคายังสวยงามนะครับ ยังดูดีอยู่นะครับ แดชบอร์ดคอนโซลไม่มี รอยเลยนะครับ ฝาข้างประตูนะครับ นี่เป็นไงบ้าง ล้างทำความสะอาดซะหน่อยออกมาแจ่มเลยนะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะครับว่าห้องเครื่องภายในห้องโดยสารสภาพอย่างนี้ห้องเครื่องจะเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ห้องเครื่องยังเดิมๆสวยๆนะครับ แต่ว่าที่ไม่สวยก็คือ ขี้ฝุ่นนี่แหละครับ นี่มาดูตำแหน่งดูรูนะครับ ยังกลมๆสวยๆไม่มีโป๊ไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ ตะเข็บยังตรงแด่วยังสวยงามนะครับ ฝากระโปรงด้านบนนี่ครับ ไม่เคยมีทำสีมาก่อนนะครับ พวกนี้ครับสติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีแกะไม่มีพ่นสีทับนะครับ ดูกันเรื่อยๆครับ รถดีๆก็เลยอยากแนะนำให้เพื่อนๆ นะครับ ที่ใครสนใจอยากจะเป็นเจ้าของปิกอัพตอนเดียวนะครับ เอาไว้ทำมาหากินนะครับ ไม่จุกจิกประหยัดน้ำมันนะครับ รถปีใหม่ๆ ราคาไม่แพงนะครับ นี่ครับห้องเครื่อง ยังใหม่ๆเรียบร้อยเลยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ถ้าจะหารถปิกอัพหัวเดียวเนี่ย ส่วนมากก็จะได้รถไม่ค่อยสวยนะครับ รถก็จะโทรมๆนะครับ แต่อันนี้เป็นรถบริษัทครับ เข้าดูแล service ตลอดนะครับ เพราะว่าเราทำงานไม่อยากให้มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับรถยนต์นะครับ เพราะว่ารถต้องใช้งานทุกวัน เลยต้องดูแลรักษาอย่างดีนะครับ คนงานที่ใช้ก็จะดูแลรักษารถนะครับ ไม่ใช่ขับตะบี้ตะบัน ไม่ดูแลน้ำมันคงน้ำมันเครื่องปล่อยพัง อันนี้สตาร์ทมาชึ่งเดียวติด เครื่องนิ่งนิ่งเงียบเงียบเลยนะครับ ไม่เชื่อเพื่อนเพื่อนมาลองดูได้ครับ นี่ครับมาดูกันรอบๆคันครับ นี่ไฟท้องไฟท้าย คันนี้ก็ยังสวยอยู่นะครับ มีเลอะเทอะบ้างนะครับ นิดๆหน่อยๆก็เอาไปเก็บงานกันนะครับ แต่ว่าดูโดยรวมๆแล้วถือว่า เยี่ยมนะครับ หลังคานี่โอเคเลยไม่มีปัญหา ไม่มาพาดของพาดเหล็ก ให้มันเป็นริ้วรอยนะครับ รถก็รถใช้งานนะครับ ก็จะมีบ้าง มีร่องมีรอยเล็กๆน้อยๆไปเรื่อยนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วถือว่า สุดยอดนะครับ สุดยอดนี่คือราคาที่จะบอกนี่คือราคาที่ถูกพิเศษเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆฟังแล้วอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ราคานี้ มีแค่ 3 คันเท่านั้นนะครับ ราคาเพียง 269,000 บาทนะครับสำหรับ ได Isuzu D-Max นะครับปี 2014 นะครับเครื่อง 2.5 นะครับ นี่ครับมาดูกันคันนี้ก็มีไฟท้ายแตกนะครับไปเปลี่ยนซะหน่อยออกมาแจ๋วเลยนะครับลอกสติ๊กเกอร์ออกไป ออกมาเลี่ยมขาวสวยทั้งคันนะครับ จริงๆนะจะขายก็เสียดายนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยรีบๆเข้ามาจับมาจองกันก่อนได้เลยนะครับเพราะว่าขายเพียงแค่3คันเท่านั้นนะครับ สภาพโดยรวมนะครับตั้งแต่สีสันภายในเครื่องยนต์ช่วงล่างนี่ครับ ยังดีงามโอเคอยู่เลยครับแม้แต่ลอนใต้กระบะหลังนี่ก็ยังลอนยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่แผงประตูเขาเนี่ยครับก็ยังสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับ มา ดูแล้วเนี่ยไม่มีร่องไม่มีรอยนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับบังแดดยังห่อพลาสติกมาตั้งแต่ตอนป้ายแดงก็ยังไม่ถอดออกเลยนะครับ ถือว่า สวยๆเลยนะครับรถคันนี้ ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักนะครับมีแต่เตาะเตาะแตะแตะเป็นร่องเป็นรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ รถใช้งานนะครับเพียงแต่ว่าคันนี้ดีตรงมีสติกเกอร์ติดก็จะ ปกป้อง ไม่ให้ตัวรถเป็นรอยเยอะเกินไปนะครับถือว่าสวยงามที่ครับดูหน้ารถจะเลี่ยมๆเลยครับ แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็มาดูกันได้ครับอยู่ที่ลาดพร้าว 42 นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ 086 788 8678 นะครับ 086 788 8678 นะครับถ้าใครสนใจอยากได้รถดีๆไว้ใช้นะครับ Isuzu D-Max All New เลยนะครับ ปี 2014 เครื่อง 2.5 นะครับ สภาพสวยๆนะครับเครื่องยนต์โอเคแอร์เย็นนะครับช่วงล่าง confirm นะครับ รถใช้งานทุกวันไม่มีปัญหาจุกจิกนะครับและก็ประหยัดน้ำมันด้วยยุคนี้สมัยนี้เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นชีวิตจะซื้อไปเอาไปทำมาหากินหรือจะเอาไปวิ่งรับจ้างขนข้าวขนของอันนี้แนะนำเลยครับรถดีราคาไม่แพงนะครับ นานๆจะมีมาสักทีนะครับยังไงก็ถ้าเพื่อนๆได้ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะครับก็ช่วยแชร์กันต่อสำหรับใครที่อยากจะได้ Isuzu D-Max ตัวนี้นะครับยังไงก็ฝาก ช่วยแชร์กันให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ามีรถดีๆมานำเสนอก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้ามีรถใหม่ๆมาเพื่อนๆจะได้ เตือนขึ้นมาแจ้งให้เห็นก่อนนะครับ เพราะรถเข้ามาแต่ละคันก็ขายไปไวนะครับ มาแป๊บเดียวก็ไปแป๊บเดียวก็ไปนะครับ คันนี้เป็นรถของที่บ้านเองเลยนะครับ ยังไงก็ ฝากด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ